สวยมากเลยอ่ะ ดอกมันซ้อนกัน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแม่ออยก็หน้าสดมาเลย เดี๋ยวก็วันนี้ก็จะ ไปปฐมนิเทศนะคะ ของเด็กนักเรียนประถม วันนี้ผู้ปกครองก็ไปได้แค่1คนเท่านั้นนะคะแม่ออยก็จะเป็นคนพาไปป๊าป๊าก็เลยไปทำงานค่ะ วันนี้ก็แม่ออยก็จะแต่งง่ายๆนี่แหละ แล้วก็ ปกติก็จะไม่ค่อยแต่งหน้า อะไรมากเท่าไหร่แล้วช่วงหลังๆตั้งแต่มีลูกนะคะ ก็จะ ห่างหายจาก <laughs> ความสวยความงามไปเยอะเหมือนกันเลย อันนี้เราก็ลงเบสนะคะ อันนี้เราก็ลงรองพื้นเลยค่ะ อันนี้แม่ออยก็จะใช้ของลูนาซองนะคะ ก็ซื้อมาจากเมืองไทยนั่นแหละ สภาพหน้าของแม่ออยก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่หรอกนะคะ ตั้งแต่มีลูกนี่ก็ ทำสวนด้วยมีลูกด้วยก็จะไม่ค่อยมีเวลาดูตัวเองเท่าไหร่ หน้าก็จะประมาณนี้ แต่ช่วงนี้เขาเรียกอะไรอะใส่หน้ากากกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ แต่งมากไปก็ไม่ได้แบบมีประโยชน์กับหน้าตัวเองเท่าไหร่เลย อันนี้เราก็จะมาลงแป้งก่อนนะคะ นี่แม่ก็จะลงแป้งฝุ่น อันนี้ก็จะลงแป้งฝุ่นบางๆก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะลงแป้งผสมรองพื้นทับอีกทีนึงบางๆเหมือนกัน แป้งผสมรองพื้นนะคะ แม่จะไม่ชอบลงแป้งผสมรองพื้นเลยทีเดียว เพราะว่า มันจะติดไม่ค่อยทนนะคะ จริงๆก็ไม่ใช่กูรูแต่งหน้าอะไรสักเท่าไหร่หรอก <laughs> เราต้องรีบนะคะวันนี้ เสร็จหน้าแล้วเราก็มา คิ้วนี่ตั้งแต่ใส่เขาเรียกอะไร ตั้งแต่ใส่มาสก์นะคะ เราก็ต้องทำการแต่งคิ้วให้มันแบบสวย เพราะว่ามันจะเห็นเฉพาะคิ้วกับตาไง แต่นั่นแหละก็แต่งไปตามธรรมชาติของเรานะคะ ตอนนี้มันจะช่วยทำให้คิ้วเราดูเป็นเส้นนะคะขึ้นมา คราวนี้แม่ก็จะมาแต่งตาแบบง่ายๆเลย ขอใช้ มือแล้วกันเร็วๆนะคะ แค่แต่งให้แบบ สีตาอยู่สว่างนิดนึง ก็จะใช้เนี่ยนะคะ palette ของ Naked ตอนนี้นานมากแล้วมีนานมากแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ สีก็เนี่ยนะคะเป็นสี nude nude glitter glitter หน่อย แต่งตาเสร็จแล้วเราก็จะมากรีดตานิดนึงนะคะ มันนานๆแต่งทีก็แบบ <laughs> เราต้องแต่งแบบรีบๆด้วยนะคะนี่ ก็จะใช้ของ MAC ตัวนี้นะคะ โอเคเราดัดขนตาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาปัดแก้มแล้ว เราก็มาปัดแก้มเลยค่ะ ก็สีนูดๆหน่อยค่ะ แล้วก็อาจจะผสมกับสีทองๆหน่อยนะคะเป็นสี เพราะผิวแม่ออยสีคล้ำนะคะ ถ้าผิวแทนก็จะชอบอะไรที่มันเป็นแบบ โกโก้หน่อย เราผิวสีแทนนะจะไปแต่งแบบฉ่ำๆแบบคนผิวหวานๆก็คงไม่ได้เนอะ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็ลงลิปกัน ลิปนอนก็จะเป็นสีนูดๆแบบนี้นะคะ ก็แม่แบบนูดๆโทนนูดๆนะคะแบบว่างานพิธีการก็จะไม่ค่อยอะไรมาก ก็เสร็จแล้วค่ะง่ายๆแค่นี้แหละ ก็จะไปแบบนี้นะคะหน้าแบบ เขาเรียกอะไรอะนูดๆหน่อยก็ดูเรียบร้อยพิธีการหน่อยนะคะก็จะได้ประมาณนี้ ก็เดี๋ยว ขอปัดไฮไลท์อีกนิดนึง นี่ตัวเป็นไฮไลท์อีกอันนึงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นถ้าเป็นงานพิธีการเขาก็จะชอบใส่พวกมุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ใส่แบบง่ายๆไป ก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ใส่สูทค่ะปกติงานปฐมนิเทศนะคะเขาก็จะเป็นสูทสีอ่อน สีครีมสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะสีอ่อนๆสีหวานๆแต่ว่าแม่ออยชอบใส่สีดำแม่ออยก็เลยจะเลือกใส่สีดำไปนะคะก็จะเป็นสูทตัวเดียวกับที่ใช้ จบของน้องยูพอดีเลยจบ อนุบาลของน้องยูนะคะแม่ก็จะใช้สูตรแบบตัวนี้ง่ายๆธรรมดาธรรมดานะคะก็ที่ญี่ปุ่นก็จะต้องมีดอกไม้ตรงนี้แปะติดเอาไว้ตรงหน้าอกด้วยนะคะมาดูก็เสร็จเรียบร้อยนะคะทรงผมแม่ก็ทำแบบง่ายๆแบบนี้ไปนะคะเรียบร้อยหน่อยข้างหลัง แต่ข้างหลังเราก็อาจติดมุกข้างหลังนิดนึงก็ได้แบบนี้ ทำอย่างนี้นะคะ แค่นี้เอง ก็จะเป็นอะไรที่ ง่ายๆไปค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปงานปฐมนิเทศนะคะนักเรียนประถมญี่ปุ่นกันค่ะ
Take me in your arms. I don't wanna miss a day without you.
อันนี้เราก็ แต่งตัวนักเรียนประถม1ป.1 ครับ อันนี้แม่แต่งให้นะ ปกติเขาก็แต่งเองแหละ วันนี้รีบ <laughs> ต้องรีบแต่งให้ เข้ามา เข้ามา โอเค โอเค ว้าวかっこいいじゃない。どれどれ。いいなあ。あら、1年生になった。かっこいい。はい、オッケー。
パチンコが
ก่อนไปงานปฐมนิเทศนะคะแม่ออยก็พาน้องยูมาไหว้คุณปู่ก่อนค่ะ
こうって。
มาบอกคุณปู่ว่าวันนี้ยูขึ้นประถมหนึ่งแล้วนะครับ ปู่คงอยากจะเห็นยูในวันนี้มากๆเลยค่ะ
1年生になりましたよ。
うん。
うん。
頑張りますよって。
うん。
วันนี้เดี๋ยวเราก็พาน้องยูมา ไหว้พระที่ศาลเจ้าแป๊บหนึ่งนะคะ ศาลเจ้าข้างบ้านนี่แหละ ก็ไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยเหมือนพี่บุญเลยはい。โอเคあそこにチリンチリンでศาลเจ้าเก่าๆนะยังอยู่กว่า ไปこれね、ガチャンガチャンやって。うん、そうそうそう。手合わせてからチャンカチャンって。
オッケー、お祈りして。オッケー。
วันปฐมนิเทศของนักเรียนประถมญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นวันที่ทางเขตแต่ละเขตที่อาศัยอยู่กำหนดไว้ค่ะ โดยจะมีมาตรการแต่ละเขตที่เขากำหนดออกมาเหมือนๆกัน แล้วก็ช่วงนี้นะคะเป็นเพราะโควิดกำลังระบาด ทางเขตแล้วก็ทางโรงเรียนก็เลยมีมาตรการค่อนข้างเข้มงวดนะคะ แล้วก็ให้ทำการแยกแบ่งชั้นเป็นห้องเรียน โดยจะทำการประถมนิเทศแบ่งเป็นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงสายนะคะ และกำหนดให้ผู้ปกครองมาได้แค่คนเดียวเท่านั้นเองค่ะ
何キロくらい？
ของยูจังวันนี้นะคะ ก็จะปฐมนิเทศในช่วงสาย เราก็เลยมีเวลานะคะในการเดินเล่นระหว่างทางกันไปค่ะ ช่วงฮารุนะคะ จะมีดอกหญ้าสีเหลืองที่คนญี่ปุ่นเรียกว่าดอกทัมโปโป หรือดอกแดนดิไลออนนะคะ บานสวยตัดกับสีเขียวของลอนหญ้าค่ะ หลังจากการบานอย่างเต็มที่ผ่านไปแล้วนะคะ ดอกก็จะร่วงแล้วก็จะเห็นเมล็ดที่เป็นปุยสีขาวๆกลมๆติดอยู่กับฐานรองของดอกนะคะ เป็นกลมๆ เด็กๆญี่ปุ่นก็จะชอบมากเลยค่ะ โดยจะชอบเป่าเมล็ดตัวนี้นะคะ ให้ปลิวไปตามลม ตัวเมล็ดดีก็จะแพร่กระจายพันธุ์ไปตามลมที่พัดพาไปค่ะ โดยเด็กๆญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีความเชื่อว่า ถ้าเราอธิษฐานแล้วก็เป่าดอกทัมโปโปะให้ปลิวให้หมดภายในครั้งเดียว ก็จะทำให้เราสมหวังในคำอธิษฐานและมีความสุขค่ะ
ซากุระตรงนี้บานแล้วนะคะ เรียกว่ายายซากุระ เป็นซากุระที่บานช้าแต่กลีบดอกเขาจะแบบ ซ้อนๆกันสวยมาก นี่ วันนี้ก็บานรับเด็กๆเลย ยูจังยายซากุระไซเตริโอนี่ไง
ちょっと遅いんだ。
น่าかわいいね。สวยมากเลยอ่ะ ดอกมันซ้อนกัน
花見んの忘れてた。
そうだね。今日帰ってみよう。นี้ก็บานแล้วนะคะวันนี้ วันก่อนแม่ออยมาถ่ายรูปยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่เลย นี่บานสวยแล้ว
ปกตินะคะทุกๆปีผู้ปกครองก็จะได้เข้าไปในห้องเรียนแล้วก็ช่วยลูกๆจัดโต๊ะเอาเอกสารกลับบ้านบ้างนะคะ แต่ปีนี้โรงเรียนค่อนข้างเข้มงวดมากๆเลยห้ามให้คนนอกเข้าห้องเรียนของเด็กๆ ส่งเด็กๆได้ที่บริเวณทางเข้าที่เก็บรองเท้าเท่านั้นค่ะ แต่ก็จะมีคุณครูนะคะคอยช่วยเหลือและก็แนะนำอยู่ตลอดทางค่ะ นี่ก็จะเป็นดอกทิวลิปนะคะที่รุ่นพี่ได้ปลูกเอาไว้ แล้วก็จะได้บานต้อนรับน้องๆนะคะที่เข้าสู่ประถมหนึ่งในปีนี้ค่ะ ในงานพิธีการนะคะ ทางโรงเรียนบอกไว้ชัดเจนว่าห้ามนำคลิปหรือรูปภาพต่างๆในงานพิธีลงในโซเชียลอย่างเด็ดขาดนะคะ แม่ออยก็เลยไม่สามารถนำภาพมาฝากเพื่อนๆได้ค่ะ นี่ก็เป็นคำขวัญของโรงเรียนพี่ใจบุญนะคะ คาชิโกคุ ฉลาด ยาซาชิคุ จิตใจดีอ่อนโยน ทาคุมาชิคุ แข็งแกร่งและอดทนค่ะ อันนี้เราก็ปฐมนิเทศเสร็จแล้วนะคะสำหรับเด็กนักเรียนป.1 ทุกคนก็จะได้หมวกสีเหลือง ซึ่งจะได้มาจากทางเขตของเรานะคะ เพื่อที่เวลาเดินทางมาโรงเรียน ก็จะเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็เพื่อให้เป็นจุดสังเกตได้ง่ายๆนะคะ ว่าเป็นนักเรียนใหม่ นักเรียนป.1 ที่ยังต้องช่วยในการดูแล ในการเดินทางมาโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยค่ะ สิ่งที่ประทับใจที่สุดในงานปฐมนิเทศในวันนี้นะคะ ก็คือคำพูดกล่าวต้อนรับของครูใหญ่ที่กล่าวกับนักเรียนน้องใหม่นะคะ ชั้นป.1 แล้วก็กล่าวกับผู้ปกครองค่ะ แม่ออยอาจจะไม่สามารถนำคลิปในงานพิธีมาฝากเพื่อนๆได้นะคะ แต่ก็อยากเล่าสู่กันฟังค่ะว่า คำพูดที่คุณครูใหญ่ที่กล่าวในงานพิธีในวันนั้นจะเป็นคำพูดที่ค่อนข้างประทับใจ แล้วก็ทำให้เราเห็นถึง ความตั้งใจนะคะ แล้วก็แนวทางการเรียนการสอนของโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ ครูใหญ่บอกว่าทุกๆคนมีข้อดีที่แตกต่างกันอยู่ในตัวเอง ทุกๆคนมีความแตกต่าง ทุกๆคนมีความดีและข้อดี เราทุกคนเป็นดอกไม้ที่มีดอกเดียวในโลกใบนี้ เพื่อนข้างๆเราอาจเขียนฮิรากานะคันจิได้เก่งและคล่อง แต่ตัวเรากลับเขียนมันไม่ดีเลย เพื่อนข้างๆกระโดดเชือกได้เก่งมากๆแต่ตัวเรากลับกระโดดได้แย่มาก เด็กบางคนทานอาหารกลางวันของโรงเรียนได้อย่างอร่อยและสามารถทานจนหมด แต่ตัวเรากลับมีทั้งของที่ชอบและไม่ชอบมากมาย และทานอาหารได้ยากกว่า ถึงแม้เราจะเรียนไม่เก่ง ออกกำลังกายได้ไม่ดี หรือทานอาหารได้ยาก มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องกังวลใดๆ โนบิตะมีโดราเอมอนคอยช่วยเหลือ แต่ถึงแม้วันหนึ่งโนบิตะจะไม่มีโดราเอมอน ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะครูที่โรงเรียนของเราจะไม่โกรธหรือต่อว่าเด็กที่ทำไม่ได้ แต่คุณครูจะคอยช่วยเหลือเป็นกำลังใจและสนับสนุนให้เด็กๆทุกคน พยายามทำอย่างดีที่สุด ทีละเล็กทีละน้อยในแบบของตัวเอง เพราะฉะนั้นให้เราพยายามทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่เราถนัด และค่อยๆทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดควบคู่กันไป ที่สำคัญ อย่าลืมที่จะกล่าวชมเชยเพื่อนๆรอบตัวเราอย่างจริงใจ ในสิ่งที่เขาทำได้ดี และให้กำลังใจในสิ่งที่เพื่อนไม่ถนัดแต่กำลังพยายามทำอยู่ ก็จะทำให้เราอยู่ด้วยกันด้วยความอบอุ่น อ่อนโยนและสนุกสนาน สิ่งที่ดีก็จะดำรงอยู่ และสิ่งที่ไม่ดีก็จะค่อยๆเลือนหายไป นี่เป็นเรื่องจริงที่สุด ใครที่ทำได้ก็ทำต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราทำไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องละอายใจ ถ้าเรายังทำสิ่งนั้นได้ไม่ดี คุณครูจะคอยช่วยเหลือและสนับสนุนเสมอ จบแบบซึ้งๆนะคะสำหรับครูใหญ่ที่ได้กล่าวต้อนรับเด็กๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ครูใหญ่ก็ได้กล่าวกับผู้ปกครองว่าที่โรงเรียนแห่งนี้จะเน้นให้ความสำคัญของเด็กๆในเรื่องความรู้สึกในการยืนยันตัวเองสำหรับเด็กแต่ละคน และให้ความสำคัญกับความรู้สึกในการดำรงอยู่ในตัวเองของเด็กๆ คุณครูจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาความสามารถทางวิชาการและความแข็งแกร่งทางร่างกาย เพื่อจุดสุดท้ายก็คือการพัฒนาทางด้านจิตใจของเด็กๆค่ะ เป้าหมายก็คือการให้ความรักและการศึกษา ครูใหญ่บอกว่าเมื่อเด็กถูกรักอย่างเพียงพอ ก็จะนำไปสู่เป้าหมายสุดท้ายคือ ลูกของคุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองช่างโชคดีเหลือเกินที่ได้เกิดมา私が生まれてきてよかったนี่ก็เป็นประโยคสะเทือนต่อมอารมณ์พ่อแม่นะคะ ในงานพิธีซาบซึ้งจนน้ำตาไหลกันค่ะสำหรับตัวแม่ออยเองนะคะ จริงๆสำหรับคนที่เป็นพ่อแม่เป้าหมายสูงสุดที่มีให้ลูกก็อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่สูงล้ำอะไร แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นเป้าหมายง่ายๆของมนุษย์ทั่วไปค่ะ ที่เราอาจจะมองข้ามหรือมองผ่านไปเพียงเพราะว่าเรามีความคาดหวังจนเต็มเปี่ยม จนล้นแล้วก็จนลืมความเป็นตัวตนของเด็กๆของเราที่อยู่ตรงหน้า จริงๆเราทุกคนในวัยเด็กแล้วก็เมื่อเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องการพื้นฐานที่สำคัญเพียงแค่นั้น เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงในอนาคต ในทางที่เป็นทางของตัวเองอย่างแท้จริงจริงๆค่ะ เราทุกคนต่างรอการเบ่งบานและสวยงามในแบบดอกไม้ของตัวเองนะคะ สุดท้ายครูใหญ่ก็บอกกับผู้ปกครองว่า ผมขอความกรุณากับผู้ปกครองเพียงหนึ่งอย่างคือ ผมขอให้ผู้ปกครองให้เวลากับลูกๆของคุณสักนิด และพยายามค้นหาให้พบแม้อาจจะเป็นสิ่งที่ลูกของคุณและตัวผู้ปกครองเองอาจไม่เคยได้สังเกตหรือค้นพบมาก่อนเลย นั่นก็คือ หาจุดดีข้อดีของตัวเด็กเอง แค่เพียงอย่างเดียวก็เพียงพอ เพราะสิ่งนั้นจะนำพาสิ่งดีๆอีกหลายอย่างตามมา นี่ก็เป็นคำกล่าวที่ประทับใจของคุณครูใหญ่นะคะ ที่แม่ออยอยากจะนำมาแชร์และเล่าสู่กันฟังค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็พิธีปฐมนิเทศก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พาน้องพีเดินกลับบ้าน วันนี้อารมณ์ดีนะคะ
かな。
มีเด็กอารมณ์ดีอัตราแล้วก็ได้หมวกสีเหลืองกลับบ้านมาด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกที่เด็กนักเรียนป.1 ต้องใช้นะคะ ใช้ป.1 ป .2
カメラに当たらず。
なんだ。はい、ゆうちゃん、1年生おめでとうございます。
ありがとうございます。
ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ก็งานปฐมนิเทศก็จบไปแล้ว แล้วน้องยูก็ขึ้นป.1 แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ なんだなんだ。